นี่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้เขาบอกว่า creepy มากใน TikTok ชิพาก็ไม่รู้ว่ามันจะ creepy ขนาดไหนนะ creepy ก็คือหลอนหรือว่าแบบอุ้ยขยะแขยงโอ้ยประมาณนั้นนั่นแหละ
เออ
โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ก็มากับคุณนายเหมือนเดิมนั่นแหละ
เหมือนเดิม
โอเค อ่ะผู้ชายคนนี้ก็นั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวไม่รู้เอ้ยอะไรอะลมพัดแรงเหรอ
เฮ้ย
หรือว่าอะไร แต่ว่าดูเหมือนเขายังไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วทำไมกลายเป็น
เหมือนมันกลายเป็นหมีใหญ่อะ
เฮ้ย
อะไรอะแล้วทำไมเขาไม่รู้ตัว
เขาไม่เป็นไปได้ยังไงอะ
แต่กล้องมันไม่ได้ตัดเลยนะทุกคนดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าเขาก็
เอ้า
ว้าย จู่ๆก็กลายเป็นหมีเล็กเมื่อกี้อะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงอะตอนแรกคือแบบมันอยู่บนเครื่อง เนี่ยเอ้าแล้วคนนี้เห็นอ๋ออะไรอะ เล่นโทรศัพท์ เหมือนไม่รู้อะไรอ่ะอ่ะ
ใช่
ชี้ไปที่ลูกศร
เอาลูกศร
อ่ะดูที่ลูกศรเอ้าโอเคหมีมันหายแล้วหมีไปอยู่ตรงนั้นได้ไงทั้งๆที่ไม่มีใครแล้วดึงไปเลย
เอา
อ๋อก็มาเก็บไว้เหมือนเดิมแต่เมื่อกี้เป็นไปได้ไงอะที่มันจู่ๆมันก็แบบ
เอา
กลายเป็นตัวใหญ่อ๋อดูข้างล่างก็ไม่เห็นมีอะไร ใต้เตียงนะ ก็เล่นกลับมาเล่นปกติ หรือว่าลมมันจะพัดแรง
ก็ว่านะ
ก็มีปลายเตียงมันมีเหมือนมีเปิดพัดลมอยู่อ่ะเออ
เหมือนพัดลมอ่ะ
อาจจะเพราะว่าพัดลม อ่ะดูอีกทีนึง
เอา เอา
ขอให้ดูที่เหมือนมีอะไรบางอย่างอ่ะ เอ้า
เฮ้ย
อีกละ เป็นไปได้ไงอ่ะแล้วดูดิ
เขาก็ไม่รู้ตัวเอ้าเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เห็นไปผ้าห่มตัวใหญ่เอ้า
เอ้าอุ๊ย
หันมาอีกทีนึง จะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไร
เฮ้ย โอ้ยเธอ
เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ
ใช่เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันในชาเลตนี่
เฮ้ยนี่มันลูกเธอนี่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทำไม
ไฟกระพริบ
ไฟมันกระพริบปึ๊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 บอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับลูกเธอหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ ซอมบี้
อีเขาบอกว่ามีซอมบี้แบบนี้จริงๆนะแบบโอ้ยชิพากลัวมากเลยอ่ะ หรือว่าการแสดงอ่ะ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
น่าจะเป็น เฮ้ย
อะไรอะหมา
หมาหรือคนเฮ้ยทำไมตา
อ๋อ เธอแต่งหน้าเหมือนหมา เฮ้ยหรือว่าหมา โอ้โหเหมือนเดะๆเลยโอ้ยถ้าเราเห็นก็คือแบบตกใจนะว่าโอ้ยมีห่มาได้ไงวะ
เอ้า ใช
เหมือนหมามากอ่ะ
ใช่
อันนี้
อุ้ย
จะหนีไง เขาจะหนี
อ้าว
เอา
เฮ้ย
อันนี้มายากลที่เขาที่เราเห็นในทาเลนอะไรพวกนี้อ่ะเออแต่เยอะนะคนแบบชอบใช้
อืม
ทุกคนดูนั่น ในขณะที่เด็กมันกำลังมองลงมาจากหน้าต่างอ่ะ มันก็จะมีคนอีกคนนึงอ่ะที่เป็นเงาอ่ะ
เฮ้ย
น่ากลัว เฮ้ยแล้วมือใครอ่ะ
อุ้ยทำไมเล็บยาวอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่าเป็นเล็บปลอมเหมือนฟอนต์เล็บอะทุกคนเคยเคยเห็นไหมเล็บจะยาวๆหน่อยแล้วก็แบบทาสีอะไรก็ได้อะโอเคอันนี้อะไรเกิดอะไรขึ้นขับรถอยู่ดีๆแล้วเหมือนเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังจะใช่เหรอเฟกหรือเปล่าเหรอเอาอีกทีนึงแต่มีคนอยู่เอาหันกลับไปมีคนไหมมีคนไหมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นคนกลายเป็นหมูเฮ้ยดูดิเฮ้ย
อุ้ยกระจก อุ้ย โอ้ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตุ๊กตารีบอร์นแล้วจู่ๆมันก็แบบเหมือนมีชีวิตอะเหมือนชักกี้อะ
อุ้ยน่ากลัวอยู่นะอุ้ยรถเข็น
โอเคนี่รถเข็นน่าจะเป็นแบบเหมือนเรา
ใครเข็นอ่ะ
control ได้อะแล้วแบบแกล้งคนแบบเห็นปะเห็นปะแล้วเอาตุ๊กตาตัวเมื่อกี้อะก็คือโผล่มาแล้วแบบเพื่อแกล้งคนเนี่ยเอา
ว้ายว้าย
โอ้ยโอ้ยอันนี้แบบโอ้ยต้องระวังนะดูแบบอุ้ย
โอ้โห ใช่เอาดูดิ
เสียวมากเลยอะ
อืม
อุ้ยถ้าพลั้งพลาดขึ้นมาแบบหัวแตกอะไรเงี้ยแบบโอ้โห my god อันนี้อะไรอะที่ไหนอะเหมือนแบบเป็นต้นไม้อ๋อเป็นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้แล้วมีอะไรเฮ้ย
อะไรอ่ะอ๋อเฮ้ย
แต่ภาพช้าเมื่อกี้อะเหมือนมีคนอยู่เหมือนผู้ชายอะเดินผ่านต้นไม้แต่ไปดูอีกทีนึงก็ไม่มีอะน่ากลัวมาก
ใช่ ไม่มีอะไร อะไรอ่ะอะไรขาวๆอ่ะ
แมลงวันมั้งเหมือนแบบเห็นผ้าไม่งั้นก็ควันแต่ภาพจากกล้องวงจรนะทุกคนดูดิแต่คล้ายๆอีกที่นึงมันก็คล้ายๆกับพวกวิญญาณหรือว่ามีคนวิ่งอะหรือว่ากล้องมันไม่ชัด
ฉันว่านะน่าจะเป็นวิญญาณนะชี้พายเฮ้ยจะโดนชนหรือเปล่า
ดูนะดูนะดูนะสังเกตผู้ชายคนนี้ดีๆเขาบอกว่าโดนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเห็นปะ
เฮ้ย
เห็นปะน่าจะเป็นวิญญาณไม่งั้นก็จับได้จากภาพวงจรแบบเขามีพลังวิเศษหรือเปล่า
คนไข้
อ๋อยิ้มแล้วเดินไปแบบแล้วหายฟึบไปเลยอะดูดิ
โอ้ เธอพยาบาลหนีทิ้งคนไข้ไว้ โอ้นี่ถ้าเธอเห็นแบบนั้นอ่ะฉันก็
หลอนนะ หลอนนะทุกคนอันเนี้ยคือหลอนมาก
ทิ้งเธอไว้เหมือนกันอ่ะ
เอาเอาเดินกันมาสองคนตึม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 เฮ้ย
เฮ้ยเขาได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เหมือนแสงแบบแวบอะ อะไรอะเนี่ย
โอ้ย
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
คือมันรวดเร็วมากเลยอะคนขับมอไซค์เหรอหรือว่าหมามันวิ่งหนีเป็นไปไม่ได้อะทุกคนลองช้าๆอีกทีนึงสิ
ใช่
หุยมันเร็วมากอะ
โอ้
อ่ะ
เขาบอกเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะจู่ๆก็โผล่มางั้นเลยเหรอ
เฮ้ย สองคันเลยนะชี้พาย
อย่าบอกนะว่าแบบแยกมรณะสี่แยกมรณะดูดิจู่ๆรถมันก็โผล่อ่ะชนแล้วตุ้มเอาแล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย เหมือนมีคน
เอ้า
เหมือนกำลังจะชนแล้วมีคนมามาช่วยไว้อ่ะ หรือว่าผู้หญิงคนเสื้อดำคนนี้อ่ะ งงมากเลยอ่ะ
โอเคอันนี้เด็กก็เล่นกับตุ๊กตาของเขา เอ้าจู่ๆตุ๊กตามันหันมาเฮ้ยเป็นฉันนี่นะวิ่งหนีไม่ทันคือหลอนมากอ่ะเออแต่ว่าเมื่อกี้อะแปลกนะโอเคเฮ้ยทุกคนว่าไงอะทิ้งคอมเมนต์บอกจี้พายหน่อยนะโอเคจี้พายขอตัวก่อนละฝันดีนะคะ
เฮ้ย